ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้าใหญ่ยนต์จูนนิ่งท่านหนึ่งนะฮะท่านเอารถ Toyota Vigo สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับครับผมเกียร์ธรรมดามาติดตั้งแก๊สกับทางใหญ่ยนต์จูนนิ่งเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าฮะว่าเป็นใครมาจากไหนครับ
ครับผมชื่อมนตรีเกิดทรัพย์นะครับผมอยู่ปทุมฮะ
มาจากปทุมธานี
ครับผม
วันนี้เอารถ Toyota Vigo แคปนะฮะ สองพันห้าร้อยซีซีเกียร์ธรรมดามาติดตั้งแก๊สกับทางใหญ่ยนต์จูนนิ่งทราบข่าวยังไงฮะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่มีการติดตั้งแก๊สกับเครื่องยนต์ดีเซล
คือดูในในเน็ตนะฮะว่าของพี่ใหญ่เขา ติดตั้งแก๊ส เอ่อเป็นระบบดีเซลบวก แอล พี จี
แล้วก็มีน้ำ
แล้วก็เห็นมีน้ำด้วยก็เลยมีความสนใจผนวกกับว่าเราเนี่ย รถมันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเยอะกิโลละสามบาท ก็เลยตัดสินใจมาดู มาดูก่อนดูเสร็จปุ๊บเห็นแล้วก็โอเคก็เลยวันรุ่งขึ้นก็เลยมาเลยติดตั้งเลย
เดิมๆคันนี้ได้ได้มีการทดสอบไหมครับว่าได้เท่าไหร่
เดิมๆเลยทีแรกเลยเนี่ยที่วิ่งปกติอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลแต่พอมาเทสจริงๆแล้วเนี่ยมันได้อยู่ที่เก้ากิโล ถึงสิบกิโล ก็เลย ปรึกษากับช่างใหญ่แกว่าเอายังไงแกก็เลยบอกว่าถ้าจะติดก็ติดก็เลยตัดสินใจติดเอาติดเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วสู้ราคาน้ำมันแพงไม่ไหวมันกินจัดเหลือเกินครับ
เดิมสิบกิโลลิตรก็ สามบาทกิโลละสามบาทติดตั้งเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ฮะ
ติดตั้งเสร็จแล้วก็คือถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้ว ทั้งแก๊สด้วยน้ำมันด้วยก็อยู่ที่บาทประมาณบาทห้าสิบสามตังค์ต่อลิตรไอ้ต่อกิโลต่อกิโลครับผม
จากเดิมสามบาท
ครับ จากเดิมสามบาท
ก็ประหยัดได้เอาให้บาทหกสิบแล้วกันนะฮะเอาเผื่อเผื่อเลอบ้างประมาณบาทหกสิบก็ประหยัดได้กิโลละบาทสี่สิบ
ครับผมเผื่อครับ ประมาณบาทสี่สิบต่อกิโล
ก็สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับนะครับ
ก็ต้องคำนวณดูนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ
ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าถ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือบาทห้าสิบ
อ่า ก็คือ ก็คือของเดิมมันสามบาทนะนะที่กินอยู่สามบาทต่อกิโลแต่ณตอนนี้มันใช้อยู่ที่บาทหกสิบ
บาทสิบก็สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ก็
เฉลี่ยเฉลี่ยง่ายๆเพราะว่าตัวเลขจริงๆมันมันไม่แน่นอนหรอกการใช้งาน
ครับ ใช่ ใช่กิโลนึงก็อยู่ที่ลดได้ประมาณบาทสี่สิบตังค์ต่อกิโลเอาง่ายๆแล้วกันนะคุณวิ่งร้อยคุณวิ่งร้อยกิโลคุณก็ได้เงินกลับคืนมาร้อยสี่สิบบาทอะประมาณนั้นนะนะ
ครับ จากเดิมต้องเสีย
จากเดิมต้องเสียสามสามร้อยอ่า
สามร้อย เอ่อติดตั้งแล้วเนี่ยได้มีการขับเองไหมฮะความรู้สึกความรู้สึกการขับเดิมๆกับติดตั้งแก๊สเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงฮะ
รู้สึกมัน แรงแรงขึ้นอะนะอ่าแรงขึ้น
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรดี smooth เหมือนเดิมทุกอย่าง
เสียงเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิม
เสียงเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิม
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาก็คือว่ามันแรงขึ้นรู้สึกอย่างนั้นว่ามันแรงขึ้น
ก็คือแรงขึ้น รู้สึกว่าแรงขึ้นเลยล่ะแล้วก็
นะฮะ
แล้วก็มันเห็นผลเลยไงว่ามันประหยัด
อืม
อ่า
ครับผม ครับผมเอ่ออันนี้เดินทางมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับปทุมเลย ครับผมเอ่อเดี๋ยวฝากลูกค้าที่ดูคลิปอยู่เหมือนพี่ที่เคยศึกษาอยู่เมื่อก่อนที่มาติดตั้งนะฮะฝากลูกค้าเพราะว่าต้องมีลูกค้าที่ศึกษาอย่างนี้อยู่แน่นอนแต่ยังลังเลใจอยู่ฝากหน่อยฮะว่าควรจะทำยังไงกับกับรถที่มีอยู่ที่บ้าน
อ๋อก็คืออยากจะฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะว่าถ้าในส่วนตรงนี้ถ้าคุณคิดว่าค่าน้ำมันเชื้อเพลิงของคุณมันแพงขึ้นเนี่ย สู้ไม่ไหวตัดสินใจเหอะมาติดที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยที่อยู่ตาคีผมกล้ารับประกันครับ รับประกันได้เลยว่าประหยัดแน่ๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดี วี ดี ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมเนี่ยของผมได้เนี่ยเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตัดสินใจก็ฝากไว้ด้วยละกันครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นอีกเสียงหนึ่งคำยืนยันของลูกค้าที่ทดสอบเองนะฮะนี่เห็นกับตาตัวเองเลยนี่มาเฝ้ารถอีกสามวันเลยนะถ้าผมจำไม่ผิด สองวันสองวันเสร็จนะฮะก็ถือว่าไวนะฮะปกติเราใช้เวลาประมาณสามวันครับเห็นเป็นครับเป็นคำยืนยันชัดเจนว่าลูกค้านี่อยู่กับเรามาตลอดนะฮะดูดูวิธีการติดตั้งอย่างใกล้ชิดแล้วก็สุดท้ายจูนปรับจูนเสร็จเรียบร้อยก็ไปลองทดสอบเองทั้งแก๊สทั้งน้ำมันก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าประมาณนั้นประหยัดได้สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอาตัวเลขกลมๆเราเราไม่เป็นไรนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยืนยันแล้วว่าประหยัดจริงแล้วก็จากการที่ศึกษามาเนี่ยชัดเจนว่าที่นี่ทำได้จริงนะครับฝากเอาไว้ถึงลูกค้าที่ยังลังเลใจอยู่นะฮะถ้าอยู่ใกล้ๆก็มา ดูที่อู่เลยนะครับมีรถให้ทดสอบมีให้ดูว่าติดตั้งไงเพราะว่าที่นี่มีรถเข้ามากับแก๊สดีเซลนี่มาทุกวันนะฮะมีอยู่ประจำทุกวันเพราะนั้นมีรถให้ทดสอบเนี่ยท่านทดสอบได้แน่นอนว่ามันจริงประหยัดจริงไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับลูกค้าต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ